皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาอ่านการถามจำนวนในระดับ เอ็น ห้า ด้วยกันนะคะ อย่างเช่นเราอยากจะรู้ลักษณะนามว่ากี่คน กี่นาที กี่ปีนะคะ ก็มาเรียนด้วยกันเนาะ การใช้นะคะก็คือใส่นันเข้าไปข้างหน้าเนาะ แล้วก็บวกด้วยลักษณะนาม อย่างเช่นถ้าพี่สุอยากรู้ว่ากี่คน พี่สุก็แค่ใส่นันเข้าไปแล้วก็ใส่ด้วยคนต่อด้วยคนแล้วก็เป็นนันนิน เท่านั้นเองก็แปลว่ากี่คนนะคะ โอเคมาดูข้อแรกเลยนะคะ นั่นจิ กี่โมง อ่ะ ตัวสีแดงนะคะ ตัวนี้เนาะก็จะเป็นคันจินะคะสำหรับน้องๆที่งงว่า เอ๊ะ ตัวสีแดงสีดำมันต่างกันอย่างไรนะคะ คือตัวสีแดงนะคะก็จะเป็นคันจิเนาะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ อันนี้คือคันจิเนาะ แล้วก็ส่วนสีดำนะคะ ก็เป็นฮิรางานะเนาะ แล้วก็คำอ่าน ส่วนถ้าน้องๆยังยังอ่านฮิรางานะนะคะ ยังไม่ค่อยคล่องเนาะ ก็สามารถดูคำอ่านเป็นภาษาไทยหรือว่าจะเป็นโรมันจิก็ได้นะคะ แต่นั้นแนะนำนะให้อ่านเป็นโรมันจิดีกว่านะคะ อืม โอเค ต่อไปข้อต่อไปนะคะ นันปุ้ง กี่นาที นันเบียว กี่วินาที นันนิง กี่ปี นันกัสึ กี่เดือน นันนิจิ วันที่เท่าไหร่ นันไซ อายุเท่าไหร่ นันนิน กี่คน นันไม กี่แผ่น นันได กี่เครื่อง นันไก ชั้นที่เท่าไหร่ นันไก กี่ครั้ง นันซัสึ กี่เล่มนะคะ แนะนำนะคะให้น้องๆดูคันจิเนาะ ตัวสีแดงตัวนี้นะคะ ให้ดูให้มันแบบผ่านตาเนาะ สำหรับที่น้องๆยังเขียนไม่เป็นหรือว่า เอ่อ ยังเพิ่งแบบเพิ่งเริ่มศึกษาคันจิเนาะ ก็อยากให้แบบดูผ่านตาไปก่อนนะคะ ดูผ่านตาบางทีคนที่กำลังเรียนอยู่ก็ให้ฝึกคัดด้วยกันได้นะคะ สำหรับน้องๆที่อยากเรียนคันจิฟรีนะคะ ในช่องพี่สุเนาะก็มีสอนนะคะ ก็จะมีสอนคันจิด้วยนะคะ ก็ไปศึกษาได้ไปไปดูเลยนะคะ <laughs> ไปดูเนาะสำหรับคนที่ส-สนใจนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเท่านี้เนาะ แล้วก็ไปทบทวนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีได้ว่ามาตาเน